สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์ที่นี่นะคะ เราทำงานครึ่งวัน ตอนเที่ยงทำอาหารกลางวัน ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วช่วงบ่ายเราก็เลยออกไปทำธุระที่ไปรษณีย์และเครดิตยูเนียน เพราะว่าอีกประมาณ สอง อาทิตย์ กงสุลสัญจรจากลอสแองเจลิสเขาก็จะมาทำบัตรประชาชนต่ออายุบัตรประชาชนหรือว่าต่ออายุพาสปอร์ตไทยให้กับคนไทยที่อาศัยอยู่รัฐแอริโซนานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนัดเอาไว้ ก็ยังมีเวลาเหลือเฟืออยู่นะคะ เขาก็จะมาวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยา September ปีนี้นะคะ ยังมีเวลาอีกประมาณ สอง อาทิตย์ ขั้นตอนที่เราต้องเตรียมไปแล้วก็มันก็อยู่ในเว็บไซต์ของมันนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องไปเตรียมไปทำสำหรับต่ออายุพาสปอร์ตไทยนะคะ ของเรามันหมดอายุเมื่อปีกว่าๆ แล้วทีนี้ปีที่แล้วกงสุลสัญจรเขาไม่ได้มาที่แอริโซนานะคะ เขาเพิ่งมามาปีนี้ พอเราเห็นนัดแล้วเราก็รีบเข้าไปจองเลย เราก็ไปเตรียมแค่สแตมป์ราคา สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ ก็ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ สี่สิบ เซนต์นะคะ มันจะเป็นของ Priority Mail แล้วก็ซื้อ Cashier Check จาก Credit Union หรือว่าธนาคารก็ได้ ของเราก็จะต่อให้มันเป็น สิบ ปีไปเลย ฟรีหรือว่าค่าธรรมเนียมก็คือ ห้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะ เราก็ไปทำธุระแค่สองที่หลังจากทำงานเสร็จ เราก็กลับบ้าน ไปรษณีย์นี้ก็ไม่อยู่ไกลจากบ้านนะคะ ประมาณ สิบ นาที แล้วก็ขับรถต่อไปที่ Credit Union ซึ่งมันอยู่ใน Fry's แล้วก็กลับบ้านมา วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สำหรับวันนี้ขอทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ